ครับ สวัสดีครับ พี่พี่กล้าดาวนายร้อยนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็เราทุกคนก็ต้องติดตาม สถานการณ์ข่าว โรคโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ณขณะนี้นะครับวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ พี่ก็ได้ติดตามข่าวมา จาก การสอบของอีกสองเหล่าที่เหลืออยู่นะครับ ก็ยังไม่มีข่าวอัปเดตว่าจะมีการเลื่อนสอบนะครับ ก็ยังทุกคนก็ยังต้องโฟกัสกับการ เตรียมสอบอยู่นะครับ เหลืออีกสองเหล่าแล้วนะครับทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ที่กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ ส่วนของโรงเรียนดาวนายร้อยนะครับ วันนี้พี่กล้าเองก็จะมาเฉลย ข้อสอบเก่าที่เพิ่งได้สอบไป นะครับ ในส่วนของทหารเรือปี หกสาม นะครับ ข้อนี้ น้องๆก็น่าจะคุ้นกันอยู่นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่า มีการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกจำนวนสี่ครั้งนะครับ ถ้าลูกเต๋าออกแต้มคี่นะครับ ให้เดินถอยหลังหนึ่งก้าว นะครับ ถ้าลูกเต๋าออกแต้มคู่นะครับ ให้เดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าว จงหาความน่าจะเป็นที่เมื่อทอยลูกเต๋าเสร็จแล้ว จะกลับมาจุดเดิมนะครับ ถ้าวิเคราะห์กันก่อนนะครับ โจทย์บอกว่า ถ้าออกแต้มคี่นะครับ ออกแต้มคี่นะครับ ให้เดินถอยหลัง นะครับ ออกแต้มคี่นะครับ เท่ากับถอยหลัง นะครับ ส่วนถ้าออกแต้มคู่นะครับ ให้ไปข้างหน้านะครับ เดินหน้านะครับ นั่นเท่ากับว่าจริงๆแล้ว ลูกเต๋าที่เราได้มาหนึ่งลูกเนี่ย มีแค่สองกรณีที่ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ให้ทุกคนมองว่ามันก็เสมือนกับการโยนเหรียญใช่ไหมครับ ที่การโยนเหรียญจะออกมาเป็นแค่หัวกับก้อย การโยนลูกเต๋าครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับ เป็นการ โยนแล้วต่อให้มันออกมีหกหน้าก็ตาม หนึ่งถึงหก แต่ผลลัพธ์ของมันก็คือแค่คู่กับคี่นะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราใช้หลักแนวคิดเดียวกับการโยนเหรียญได้เลยนะครับ ใครที่ได้เรียนกับดาวนายร้อยก็จะรู้ว่าการโยนเหรียญนะครับ ฝนตกไม่ตกชวนเพื่อนไปเที่ยว โอกาสขอลูกคลอดลูกผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเรามีวิธีลัดอยู่นะครับ หากเป็นการโยนเหรียญ นะครับจำนวนสี่ครั้งเขียนนั้น สามเหลี่ยมปาสคาลที่เป็น เลขสี่ได้ว่า หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง นะครับ ข้างหน้าจริงๆแล้วพี่ต้องเขียนว่าหัวกับก้อยนะครับแต่ในกรณีโจทย์ข้อนี้พี่ขอเขียนว่า ออกแต้มคู่นะครับกับแต้มคี่ นะครับ ซึ่งโอกาสในการออกนะครับ แต้มคู่นะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ คี่ก็คือสลับกันครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ โจทย์บอกว่า ความน่าจะเป็นที่เมื่อทอยลูกเต๋าเสร็จแล้วกลับมาณจุดเดิม นะครับอ่ะเขียนสูตรก่อนเลยความน่าจะเป็นนะครับ พี อี นะครับสิ่งที่เราสนใจนะครับส่วนด้วยทั้งหมด นะครับสิ่งที่เราสนใจ สิ่งด้วยทั้งหมดก่อนนะครับทั้งหมดเราคิดเหมือนโยนเหรียญแสดงว่าก็คือสองกำลังสี่ซึ่งเท่ากับสิบหกนะครับ ในในตัวเลือกก็เป็นสิบหกทุกข้อใช่ไหมครับฉะนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ มาดูที่เราสนใจดีกว่านะครับสิ่งที่เราสนใจข้อนี้คือ เมื่อทอยลูกเต๋าเสร็จแล้วจะกลับมาจุดเดิม มีกรณีเดียวครับที่ทอยแล้วกลับไปจุดเดิมก็คือ ไม่ว่าจะเดินหน้าไปกี่ก้าวก็ต้องถอยหลังเท่ากันหรือ ถอยหลังไปกี่ก้าวก็ต้องเดินหน้ากลับมาเท่ากันแสดงว่าต้องเป็นการออกที่เท่ากันนะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบหก วิธีนะครับซึ่งก็คือตอบหกส่วนสิบหก นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกัน โอเคครับมาดูข้อต่อไปกัน โจทย์บอกว่า ถ้าสองยกกำลัง x และยกกำลัง y นะครับมีค่าเท่ากับ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก แล้ว x บวก y มีค่าเท่าไหร่นะครับโจทย์ข้อนี้ จะวัดพื้นฐานเรื่องเลขยกกำลังของพวกเรากันนะครับซึ่งพวกเรามีมากกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาลองแปลงกันครับ ข้อนี้จริงๆไม่ยากนะครับสิ่งที่ทุกคนจะต้องพยายามทำให้ได้ก่อนคือพยายามทำฐานให้สองข้างมันเข้าเท่ากันนะครับดูฝั่งซ้ายมือของสมการก่อน ฝั่งซ้ายมือเป็นเลขสองนะครับ ฝั่งขวามือยังไม่เป็นเลขสองนะครับฝั่งขวามือยังเป็น หกหมื่น กว่าๆงั้นเราเปลี่ยนก่อนนะครับ หกหมื่น กว่าๆน้องก็ลองนั่งหารดูนะครับใครคุ้นๆเลขแล้วก็สามารถดูได้เลยว่ามันคือสองยกกำลังสิบหกนะครับ หากทราบว่าสองยกกำลังสิบหกแล้วก็ง่ายแล้วนะครับเพราะว่าเราก็จับมาเท่ากันเลยสองกำลัง x กำลัง y เท่ากับสองกำลังสิบหก นะครับถ้าฐานเหมือนกันแสดงว่าเลขชี้กำลังต้อง เท่ากันนะครับก็คือ x กำลัง y เท่ากับสิบหก อ่ะ เราก็มาดูเลขและดูตัวเลือกด้วยนะครับตัวเลือก คือหก แปด สิบ สิบหกเนี่ยเป็นจำนวนเต็มหมดเลยนะครับฉะนั้นเรากังวลเรื่องเราตัดความกังวลเรื่องมันจะเป็นรูทมันจะเป็นเศษส่วนอะไรออกไปให้หมดเลยนะครับเป็นทศนิยมไหมอ่าไม่ใช่นะครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือ x บวก y นะครับได้เป็นจำนวนเต็มทั้งคู่ นะครับเราก็สมมุติเลขเลยมีกี่กรณีได้บ้างที่ x กำลัง y เท่ากับสิบหกนะครับ เท่าที่พี่นึกออกแบบเร็วๆสิบหกเกิดจากอะไรครับ เกิดจาก สองกำลังสี่ ก็ได้นะครับสิบหก อะไรอีกครับสี่กำลังสองก็ได้ สิบหก สิบหกยกกำลังหนึ่งก็ได้สิบหก นะครับ ก็น่าจะมีสามตัวนะนะครับน่าจะมีสามตัวก็ดูเลยครับเทียบ กับ x ยกกำลัง y นะครับ ถ้าอันแรกนะครับสองกำลังสี่ แสดงว่า x บวก y เราก็จะกลายเป็น x จะกลายเป็น สอง y เราจะเป็นสี่เพราะฉะนั้น x บวก y จะเท่ากับหก นะครับจะเท่ากับหกจริงๆก็มีคำตอบแล้วนะครับตอบข้อหนึ่งได้เลย มาดูอีกตัวหนึ่งสี่กำลังสองก็บวกกันก็ได้หก เหมือนกันนะครับได้หกเช่นเดียวกัน นะครับอันแรกก็ได้หกนะครับอันที่สองก็ได้หก ส่วนตัวที่สามครับสิบหกกำลังหนึ่ง ตัวนี้ x บวก y จะได้ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดโชคดีครับที่ตัวเลือกไม่มีนะครับถ้าตัวเลือกมีก็คงงงกันใหญ่ว่าตกลงตอบหกหรือสิบเจ็ด ข้อนี้สิบเจ็ดไม่มีนะครับในตัวเลือกแสดงว่า ไม่สองกำลังสี่ก็สี่กำลังสองซึ่งตอบหกนะครับตอบตัวเลือกที่หนึ่ง นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกัน ครับมาถึงโจทย์อีกหนึ่งข้อนะครับ โจทย์บอกว่า ถ้าเจ็ดกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้า เจ็ดกำลังสามเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม เจ็ดกำลังสี่เท่ากับสองพันสี่ร้อยเอ็ด เจ็ดกำลังห้าเท่ากับหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ด จงหาเลขหลักหน่วยของเจ็ดยกกำลังสองพันยี่สิบอ๋อเลขสวยนะครับเลขปีนี้พอดีนะครับข้อนี้คิดอย่างไรนะครับ หากน้อง สิ่งที่มันไม่ไม่ควรจะทำคือน้องนั่งยกกำลังเจ็ดไป สองพัน กว่าครั้งเนี่ยน่าจะใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะออกนะครับเพราะโจทย์ถามหาแค่เลขหลักหน่วยนะครับ เลขหลักหน่วย น้อง ข้อไหนที่เป็นเลขหลักหน่วยเนี่ยน้องจำไว้เลยนะครับว่ามี วิธีนี้นะครับที่จะสามารถช่วยน้องได้นะครับพี่ขอเกริ่นให้ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะทำโจทย์โจทย์ข้อนี้ เลขนะครับเลขโดดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสิบตัวนะครับ หากเป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเนี่ย ไม่ว่าจะยกกำลังเท่าไหร่นะครับสิ่งที่จะได้ก็คือ จะได้เลขตัวเดิมนะครับ เช่น เลขหนึ่งครับไม่ว่าลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเช่นสิบเอ็ดยกกำลังยี่สิบสามลงท้ายด้วยหนึ่งอยู่ดีนะครับเลขห้าคูณห้าก็จะได้ยี่สิบห้าคูณห้าอีกก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ายังไงก็ได้เลขห้าเลขหกก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขสี่กับเลขเก้านะครับถ้าเป็นเลขสี่กับเลขเก้า จะมีสองตัวที่ซ้ำนะครับ เช่นสี่คูณสี่ก็จะได้สิบหกแต่ถ้าคูณสี่ครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็นเลข เลขสี่นะครับอันนี้เป็นสองตัว นะครับที่ซ้ำ ส่วนเลขอีกสี่ตัวครับคือเลขสอง สาม เจ็ด แปดนะครับ เลขสี่ตัว ข้างล่างนี้ที่พี่เขียนเนี่ยจะมีสี่ตัวครับ ที่ซ้ำนะครับ ข้อนี้โจทย์เป็นเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดก็คือเลขนี้นะครับซึ่งจะซ้ำ สี่ สี่ตัวคืออะไรนะครับคืออะไร จริงๆแล้วข้อนี้โจทย์ไม่ต้อง กำหนดก้อนนี้มาให้เลยก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นเราคิดเองได้นะครับคืออะไรครับให้น้องทุกคนไล่จากเจ็ดยกกำลังหนึ่งนะครับ เจ็ดยกกำลังหนึ่งเนี่ยจะได้เจ็ด เจ็ดกำลังสองนะครับจะได้ สี่สิบเก้า เจ็ดกำลังสามนะครับจะได้สามร้อยสี่สิบสาม เจ็ดกำลังสี่นะครับจะได้สองพันสี่ร้อยเอ็ดนะครับ เจ็ดกำลังห้านะครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เจ็ด นะครับน้องสังเกตครับ เจ็ดกำลังหนึ่งกับเจ็ดกำลังห้าเนี่ย ลงท้ายด้วย เจ็ดเหมือนกันเห็นไหมครับมันกลับมาซ้ำกันแล้วนะครับแสดงว่ารูปแบบหรือแพทเทิร์นที่มันจะเริ่มซ้ำเนี่ยจะมีอยู่สี่ตัวนะครับก็คือ เจ็ดกำลังหนึ่งถึงเจ็ดกำลังสี่ นะครับอ่ะมาดูในข้อนี้นี่เลยนะครับ เจ็ดยกกำลังสองพันยี่สิบนะครับให้น้องนำเฉพาะเลขที่เป็นยกกำลังเนี่ยเอามาคิดนะครับสองพันยี่สิบ นะครับสองพันยี่สิบเนี่ยมันซ้ำทุกๆสี่ สี่ตัวใช่ไหมครับ ให้น้องหารสี่เลยครับแล้วดูว่ามีเศษเท่ากับเท่าไหร่ นะครับข้อนี้ สองพันยี่สิบหารสี่เนี่ยมันหารลงตัวนะหารลงตัวนะครับแสดงว่าเศษศูนย์ นะครับเศษศูนย์ ซึ่งกลับมาดูเลขชี้กำลังของเราครับถ้าเจ็ดกำลังหนึ่งตอบเจ็ดนะครับเจ็ดกำลังสองตอบเก้า เจ็ดกำลังสามตอบสามเจ็ดกำลังสี่ตอบหนึ่งเห็นไหมครับเจ็ดกำลังสี่จริงๆแล้วเจ็ดกำลังสี่เนี่ยคือเศษอะไรครับ เศษศูนย์ นะครับแสดงว่าข้อนี้ตอบ ที่มันเป็นเศษศูนย์ลงท้ายด้วยเลขโดดก็คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับ โรงเรียนดาวนายร้อยนะครับพี่กล้านะครับก็เหลืออีกสองเหล่านะครับที่ใกล้สอบกันแล้วนะครับ ให้น้องๆสามารถ ติดตามการเฉลยข้อสอบเก่านะครับแล้วก็ มีแนวข้อสอบให้น้องมาเรียนทางออนไลน์ได้นะครับสำหรับเหล่าทหารบกแล้วก็ทหารอากาศ นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ